ถอดเสื้อจริงเหรอ ถอดเสื้อ พี่มันถอดไม่ได้ มันถอดไม่ได้ ถอดได้ไหม ถอดได้ ถอดเสื้อถอดเสื้อ พอแล้ว โอ้โหซาวก็บิ้วเต็มเลย ครับเพลงต่อไปดีกว่า เพลงต่อไปเนี่ยแท่งไฟเนี่ยจะเปลี่ยนสีหรือยัง เปลี่ยนสีหรือยังนะมันยังสีชมพูอยู่เลย ตายแล้วไม่รู้ว่าเพลงต่อไปเนี่ยจะเปลี่ยนสีหรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยเราเล่าเรื่องโชว์ถัดไปดีกว่า โชว์นี้ก็เป็นอีกโชว์หนึ่งที่ผมซ้อม เยอะพอสมควรนะครับก็อย่างที่บอกไปผมได้ไปเป็นพนักงาน GMMTV คนหนึ่งแล้วเป็นพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไปซ้อมตั้งแต่เช้ายันเลิกดึกๆเลยครับ9 โมงเช้าเลิกเที่ยงคืนก็มีครับ ก็ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากทำให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ให้เขาปลดเครื่องประดับก่อน โทษทีว่าทีพักเยอะไปหน่อยคอนเสิร์ตครั้งนี้ นี่คนมันหล่อนะซึ่ง ไม่ต้องแกะยังไง โอเค นี่ เบเกอร์ โอเค เรียบร้อย โอเคครับผม เดี๋ยว เงียบสักแป๊บหนึ่ง แล้วไปดูโชว์ถัดไป